สวัสดีครับ ช่วงบ่าย
สวัสดีครับชับช่วงบ่ายครับผม
นะ ตอนนี้ก็สู่เข้าสู่การแข่งขันสายล่างแล้วนะ
ล่างสายล่างแล้วโอเค
มีคนชนะไปแล้วมีคนแพ้ แต่คนแพ้อย่าต้องเสียใจนะ
ฮะ ต้อง
เดี๋ยวเขาจะมีการแข่งขันปลอบใจให้นะครับผม
อืมครับเป็นรางวัลปลอบใจให้กันเล็กๆน้อยๆครับผม
ในตอนในส่วนของ map แรกนะ
นะครับผม
เราจะเริ่มกันที่ Son of John Wick ปะทะกับ Smith Angel
ซาวครับสมิธแองเจิลนะครับ
ที่พลาดโอกาสไปจากการแข่งนะในช่วงเช้าวันนี้นะฮะ
ใช่ครับ
ยังไง line up สามารถเอาขึ้นได้เลยนะครับผมก็ Son of John Wick กับ Smith Angel เราก็เห็นฝีมือเข้ามาบ้างแล้ว ก็ไม่หมูนะ
ไม่หมูไม่หมู
พลาดอันนี้พลาด
พลาดจริง
เนี่ยคือจังหวะแก้ตัวของเขาแล้วว่าจะเป็นยังไงนะ ก็เดี๋ยวลองดูกันเชียร์ใครเชียร์ใคร
ๆอ่ะแองเจิลอยู่แล้วสิ
โอ้ยนี่จะมาแองเจิลนะ
เออ เราเชียร์สาว
ตรงไปนิดนึงนะอ่าผมเชียร์จอห์นวิกเพราะมีรุ่นน้องผมอยู่
อ่าโอเค
อ่า มีรุ่นน้องในวงการผมอยู่เข้ามาด่วนนะ นี่โอเค อ้าว นะครับ ก็ใกล้จะเริ่มแล้วสำหรับ การแข่งขันสายล่าง
อืม
นะ เอาละครับ ทั้งสองทีมตอนนี้ น่าจะ อาจจะกำลังเตรียมพร้อมอยู่เนาะไม่เป็นไร
กำลังเตรียมความนอนอา
เราไปวิเคราะห์กันหน่อยดีกว่า เพราะว่า Son of John Wick เนี่ยผมจะให้ตัวเต็งคนหนึ่งคือคุณไทเกอร์
อ่าคุณไทเกอร์ครับผม
คือไทเกอร์เนี่ยผม background นิดนึงเขามาแทนน้องโกหัง นะครับ แล้วพอดีได้รู้จักกันเพราะอยู่วงการเดียวกับผมนะบีบีกันเขามีคนมีฝีมือเหมือนกัน ถ้าในตอนตอนแบบแรกที่เราได้เห็นตอน Son of John Wick ปะทะกับกองแก๊งเนี่ย เราจะเห็นไทเกอร์เนี่ยเขา ช่วงสุดท้ายเขาเก็บแบกจนพลิกจากแพ้เป็นเสมอได้จำได้ใช่ไหม
อืมอ่าใช่ครับใช่ครับผม
ซึ่งคนนี้ถ้าสมมติผมคิดว่าเขาเครื่องยังไม่ติด ติดเมื่อไหร่เนี่ยเจอกัน
เต็มเมื่อไหร่โอ้โหเรียบร้อยครับเก็บยาวเลยครับ
ใช่เจอกัน ใช่ครับ ผมว่าน่ากลัว แล้วก็ทีมเขาเองทั้งว่าพี่เนมและใครคนอื่นๆเนี่ย
หลายๆคนก็ก็ไม่ก็ไม่ได้ไม่ด้อยไม่ด้อยไปกว่ากันเลยนะเพราะว่าทุกคนยิงได้หมดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ไม่ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ใช่ ดังนั้นผมอวย ผมอวยไม่โตเอาไม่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 แฟร์ด้วย ผมอวยนี่
อืม
Son of John Wick
ไม่ เออ
อ่าเอามาไหนของคุณเป็นไง
เอาของผมเหรอ
ไหนอวยอวยสาวสิอวยสาวสิโอ้ย
โอ้ยสาวผมโอ้นี่ ตามเมื่อกี้แบก
แบกอะไรแบกหลังหิน
คุณ อืมแบกแบกจนชนะมาจนเสมอ
โอเคครับ
โอเคครับงั้นเข้าเข้าส่งเข้าสนามก่อนเลยครับ
โอเคครับตอนนี้ทั้งคู่พร้อมในการเล่นเกมแล้วครับผมยังไงแบบสายล่างจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ส่งไปเข้าไปในเกมเลยครับผม อ่านี่
ปิ้ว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 
อย่าให้พี่เสียใจนะน้อง
นี่พี่เสือครับพี่เสือ
เสือของเรานะ ก็เดี๋ยวนี้ถ้าสมมติ Son of John Wick ชนะเดี๋ยวปั๊บจะเลี้ยงข้าวผมนะฮะ
อืม เออถ้า
แล้วก็ถ้าสมมติ Son of John Wick แพ้ปั๊บก็จะเลี้ยงข้าวผมเหมือนกันครับผม
ผมไม่เอาข้าวผมอยากได้คอแฟ
ต้องไปบอกกันนู่นอย่าลืมครับ คอแซ่วิดกุด
เออนี่กุดยะ
เพื่อ
โอเคครับ
นะครับตอนนี้ทั้งสองทีมก็เริ่มไปอยู่ในจุด
ครับ
start point แล้วนะครับผม
ครับจับถังกันเรียบร้อยแล้ว
ตอนนี้จับถังอีกแล้วนะ ถังโดนจับทั้งวันเลยนะ เอาเริ่มแล้วครับยังไม่ได้บอกเลยฝั่งไหน
เอาเอาเอา เอาเลย
ไปแล้วรีบเหลือเกิน แล้วโอ้โห
ชิงความได้เปรียบชิงความได้เปรียบ
Son of John Wick ไปซอยแล้วสามซอยวิ่งเร็วโอ้ยแห่ซอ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 ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแห่ซอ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 ยโอ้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 ย
ยังไงยังไงโอ้ย snowball หรือเปล่าโอ้ไปแล้วเข้ามาแล้วแต่ไม่เองเจ้ารู้ไหมเนี่ย
ไปยังไงยังไงยังไงโอ้มาแล้วโอ้ยเก็บไปเก็บไปเอา
เดี๋ยวก่อนแต่แม่เวอร์ก็แห่หรือเปล่าแต่แม่เองเจ้าก็แห่บ้างอะไรวะเนี่ย
เออ เอายังยังไงเนี่ยเหมือนวิ่งวนรอบบ้านเอายังไง
อะไรเนี่ย laser tag นะไม่ใช่จับวิ่งได้จับปลาหรือเปล่าเนี่ย
ตรงกลาง ทำไมเหมือน
อะไรวะเนี่ย
เหมือนเหมือนสลับฝั่ง สลับฝั่ง
อ๋อโทษโทษ
อะไรโอเค
<laughs> ตรงกลางตรงกลางตรงกลางโอ้ตรงกลาง
โอเคตรงกลางแล้วโอ้โห
โอ้โห สลับฝั่งหรือเปล่าเนี่ยอ๋อโอเคแล้วไป
อะไร
เราก็พากฟรีเลยนะเมื่อกี้
เออแล้วก็นึกว่าแบบเออวิ่ง
แห่ละ
วิ่งวิ่งแข่งกัน
อยากดูไงอยากแห่โอเคครับขับเข้าสู่เกมครับตอนนี้ ยิงกันแล้วเข้าตรงกลางครับบังเกอร์ตรงกลางนะโอ้โหมิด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 
โอ้มิดมิดโอ้มิด
ยัดมิดนะฮะตอนนี้
มันกันคมแล้วใครคมกว่ากันครับใครคมกว่ากันโอ้มิดสี่คนนับสี่สี่
นะครับครับครับ เขาบอกว่าเช้าตอนเช้าเบื่อซอยกลับบ้านแล้วเข้าทั้งวันเลย โอ้โหเอาเอาไปหนึ่ง
เอาเรียบร้อย
อะไรวะพี่เนมอะไรวะเนี่ย
เรียบร้อยครับสเราจะพิกหลุดสองครับหลุดสองครับโอ้ย
อะไรวะเนี่ย สองก็เหรออะไรเอา
โอ้ย
ต้องฝากที่ไทเกอร์แล้วครับผม
สงสัยวันนี้ได้กินข้าวแน่นอนแล้วครับจังหวะนี้
ใช่ ครับเดี๋ยวให้ Gamesmith เลี้ยงครับผม
สามแล้วครับผมโอ้โห
อะไรอ่ะต่อให้ก่อนไงต่อให้ก่อน
นาง นางฟ้าผมมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวฟ้านางฟ้านางฟ้ายิงอย่างนี้
จอห์นวิก จอห์นวิกหรือจะสู้นางฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
จอห์นวิกวิกหลุดแล้วตอนนี้
<laughs> โอเคครับ
ปลิวเลยเดียวเชียว
จังหวะนี้ยังไงยังไงเอ่ยตอนนี้เสียเปรียบแล้วนะครับโอ้ครึ่งทีมแล้ว
โอ้เครื่องนี้โอ้อยู่ข้างหน้าเฮ้ยแมตช์นี้จะไม่ไปตรงอื่นเลยเหรอจะอยู่วัดตรงกลางใช่ไหม
โอ้โห เขาวิ่งกันแล้วรอบหนึ่งไง
เขาเบื่อใช่ไหม
เออเขาวิ่งกันแล้ว
หาสีสันในชีวิต
เออ
เออมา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 เชื่อเขาเลยนะ
เออมันนึกว่าแห่
เอาวิ่งวิ่งวิ่งดัฟฟี่ครับดัฟฟี่ขึ้นหน้าครับขึ้นหน้าครับ
โอ้นี่ถึงรถแล้วครับ จุดจุดนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่นะครับ
จุดนี้ไม่ได้เห็นนะไม่รู้จะได้เห็นอีกไหมนะครับ
เอาเดี๋ยวโอ้โห
มันไม่เข้าซอยกันเลยเว้ย
เออไม่เข้าบ้านไม่เข้าซอยกันเลยครับ
คือมันเข้าซอยกับบ้านก็วนกันตลกที่เป็น
เล่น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 มิดกันอย่างเดียวครับจังหวะเหมือนบีบีกันเลยนะเนี่ย
อะไรอะเนี่ย โอ้จะยิงบีบีกันระยะนี้หัวเจ็บนะบอกเลย เฮ้ย เออภาคไงเดียเออภาคก็ได้ <laughs> มิดครับมิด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 เอาอ้อมหลังอ้อมหลังเอ้าเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เอ้าอะไรตัวปืนโจยิงไม่รู้เซอร์ไพร
เฮ้ยเข้า เอ้ยอ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลังเอ้าเอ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 ายาย ยายยังยังงงอยู่ ยังงงอยู่เอาตายได้ไง
ส์พี่โตะเรียบร้อยฮะเอาเอาโอ้ยแองเจิลแองเจิลโอ้โหโอ้โหเอากล้องตะกล้อง
โอจอเรียบร้อย เอายิงตะกร้อทำไมยิงตะกร้อทำไม
นี่กล้อง
ยิงตะกร้อตะกร้อบอกผมไม่เกี่ยว
หมดแล้วนะครับจอมวิกโอ้โห
โอ้
อย่าเสียสิผมโดนเลี้ยงข้าวเลยเอ้ยไม่โดนไม่โดนดิเพราะว่าชนะหรือแพ้ผมก็ปั๊บก็เลี้ยงข้าวผม
เออ
อ๋อได้ครับพี่ไม่เป็นไรงั้นต้องฝากขอโทษด้วยนะครับตอนแรกเป็นการสลับฝั่งเนาะ
เออแต่ไม่เป็นไรครับถือเป็นภาคมันๆไปอีกแบบ
เป็นภาคฟรีฮะเราก็ได้เห็นแห่นะผมก็ตกใจไปหมดเลย
โอ้ ผมก็ตกใจโอ้ยเขาแห่แข่งกัน
เห็นเห็นแห่ฝั่งเดียวก็ดีใจนะเหมือนเจอหน้าพ่อหน้าแม่นะ <laughs> เล่นแห่สองฝั่งแล้วโอ้นี่อะไรวะเนี่ยเอาชิสลับฝั่งนี่เองนะโอ้
<laughs> โอ้โห อ๋อสลับฝั่ง
เมื่อกี้ก็แหกปากซะ
โอ้แต่ถ้าเธอแห่งั้นก็คงมันน่าดูเลยนะฮะ
แต่แหกแบบแหกแบบนี้อีกรอบไม่ได้นะเหนื่อย
<laughs>
เอาละครับในฮะ Son of John Wick ครับ สลับฝั่งมาอยู่ spawn point B
อยู่ข้างในนะครับผม
อ่า
อันนี้ข้างในจะวางแผนยังไง
ผมว่าให้เขาเปลี่ยนเป็นปากกาเหอะเชื่อผม
<laughs> ได้หมดใช่ไหม
ได้หมดว่าหมดเกลี้ยงอ่ะเกลี้ยงเลยปากกานี่ปาเลยนะ
เอ อ
เป็น tactical knife ฟุ๊บนี่นี่นี่แซมนี่ฮะถ้าเขาชนะนะครับ ชนะเลยสำหรับ Smith Angel เกมเร็ว
ใช่ครับเก็บเกมเลยครับได้กินข้าวฟรีแน่นอน
ไม่ได้ครับ ผมไม่จ่าย ทั้งบัญชีมีสามพันอ่ะนี่สายย่อยครับสายย่อยครับแต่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 
<laughs> นี่นี่ดูดูครับดูครับ อย่าให้เสียชื่อจอห์นวิกนะฮะ
อ่าวิกหลุดไหมเนี่ยวันเนี้ยวิกหลุดแน่เลย
<laughs> อย่าให้เสียชื่อจอห์นวิกนะฮะจังหวะนี้
โอ้โห ไปปล้นปืน Black Widow มาเลยเนี่ยปืนตรงรุ่นเลยนะ
อืม
ใช้ปืนยาวทำไมทำไมไม่ใช้ปืนสั้น เอช เค สี่ห้า เนี่ยเออ
นี่เขาวางแผนครับสอง
กับ ภาคสามนี่ไง อะไรนะ
ดิววางแผนนะคุณดิว วางแผนอยู่
Combat Master เนี่ยนี่ห้าวินะฮะสิบห้าวิจะเริ่มวิ
อัพสิบห้าวิครับเกมจะเริ่มในอีกสิบ
ห้าเก้าห้านับเลขไม่ถูกครับ
เอ้ยนี่มันหวยหรือเปล่า
อะไรนะ
หกห้าสี่สาม
หวยแหละหวย เกมจะมีแจกหวยแล้วเริ่มแล้วครับไปแล้วเออไงโอ้เสีย
สอง หนึ่งปั๊บ
Son of John Wick ขึ้นบนสองครับเข้าบ้านสอง
ยังไงครับติดนะครับชิดชิดซอยครับโอเคครับ
เข้าบ้านครับมีการเข้าบ้านครับ Smith Angel อยู่หน้าซอยครับ แล้วก็มีการยึดกลางนิดหน่อยพอประมาณพอน่ารักขำๆกรุบกริบ
เหมือนเหมือน Smith Angel จะบุกบ้านนะครับรู้สึกนะเพราะว่าไม่
นั่นน่ะสิอีกแล้วอีกแล้วมุมอินเดียอีกแล้วโอ้
มุมอินเดีย <laughs> อ๋อมุมอินเดียนะครับ
มุมบอลิวูด
มุมบอลิวูด
เออบอลิวูดเคยดูหนังอินเดียไหมแม่งขับแม่งขับไปนี่มาขับรถจี๊ปแล้วก็โดดยิงเงี้ยตุ้มโคตรเวอร์เลย
ขี่ม้าแล้วก็สไลด์มาใต้รถทางด่วน
ไปเปิดดูอ่ะบันเทิงใจดิเครียดเครียดอยู่แม่งหายเครียดเลยบอลิวูดอะเดียบริกูดแต่คอเซ very good กว่านะครับ
เออ
อ่า โอเคต่อกันการแข่งขันครับผมตอนนี้อือหือทางสมิธเออไม่ใช่สมิธเอ่อ Son of John Wick อยู่ข้างบนฮะอันนี้ครูคุณบุ๊กป่ะอ่าในบ้าน
รายชื่อไม่ถูกเลยครับ
ในชื่อไม่ถูกแล้วครับผม
เอาเรียบร้อย
เอา
เอาหลุดหนึ่งแล้วครับ
เอาเอาเอาโต๊ะไปแล้วหนึ่งสมิธเจ้าไปไหมตายสักคนป่ะสมิธเจ้าน่ะคุณแบงค์นะเมื่อกี้คุณแบงค์นะคุณแบงค์ยึดอยู่ตรงโบสถ์ชั้นสองฮะตำแหน่งนี้กำลังสวยเลยโอ้โหกล้องสวยด้วย very good เอายิงกันแล้วปะทะครับในบ้านเดียว
โอ้ไปในบ้านโอ้ยังไงยังไงถอย
มาวิ่งตามวิ่งตามโอ้ดัฟฟี่วิ่งตายแล้วโอ้
ถอยถอยโอ้วิ่งดีวิ่งดีอย่างนี้โดนยิงหลังฟรีนะฮะโอ้จ่าย
ดัฟฟี่วิ่งไว้นะวิ่งหนีเลย
แต่อย่าง แต่อย่างนี้เอเดซินไม่จ่ายนะฮะ
เจอคนสวยอย่างนี้ทำไมถึงวิ่งหนีล่ะครับ
โอ้โหผู้ชายนะเมื่อกี้
เขาสวยเชื่อผมเถอะ
<laughs> เอาตายเรียบร้อยครับหลุดไปสองแล้วครับ
โอ้โห Son of John Wick วิกหลุดแน่เลยเนี่ย
โอ้โหจังหวะนี้ผมได้กินข้าวฟรีแน่นอนโอ้โห
โอ้ เดี๋ยวให้พี่ป๊อกเลี้ยงนะฮะ
โอ้ Son of John Wick ค่อยๆกระดึบไป
ค่อยๆครับจังหวะนี้คลานได้คลานครับผม
ค่อยๆไป เรียบร้อยชั้นสอง
เอาไปอีกแล้วพี่บุ๊กไปโอ
โอ้ชั้นส้องเรียบร้อยครับชั้นสองเรียบร้อยครับโอ้โห
พี่แบงค์ไปพี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่ดิวมาแล้วแองเจิลแองเจิลมาแล้ว
แอเจนผมแอเจนผมไปแล้วแอเจนผมไปแล้วโอ้โอ้โอ้ค่อยๆแยบค่อยๆแยบ
แองเจิลรีบเหลือเกินฮะสงสัยยังไม่กินข้าวเอาแล้ววิ่งหนีวิ่งหนีพี่เนมได้ไหม
ข้างล่างแย่แล้วข้างล่างแย่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้วแน่แล้วแย่แล้วอันนี้พี่โต๊ะฮะโต๊ะโต๊ะฮะ
ข้างล่างแย่แล้ว ข้างล่างแย่แล้วครับโดนกดจากข้างบนครับ
โอ้โหนางฟ้ายิงจากบนฟ้าเลยนะฮะ
มามาชี้มุมแบบเรียบร้อยเสร็จอีกหนึ่งครับผม
โอ้โหทำไมเจ้าไม่ตายเลย
ตายหลังตายหลังเอาตายหลังเขาบอกตายหลังอยู่
ซ้ายหลัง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 
โอเควิ่งวิ่งแล้ว
เขาบอกซาลังซาลังเฮ
สลาเคียว โอเค
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ ร้องหรือหอน
<laughs> มาแล้วอย่างวันนี้ยังไงยังไงอ๋ออ๋ออ๋ออะไรอย่างงี้
เอางี้จังนี้คนเดียวไทเกอร์ฉัน ไทเกอร์ฉันไทเกอร์ยังไงไทเกอร์เรียบร้อย
เรียบร้อยเกมครับผมโอ้ perfect
จบเลยเกมโอ้ใช่โอ้
โอ้โห
แถมแถมแถม
เออถึงมีแถมนิดนึงเนี่ย
มีแถมแถมแถมอ่ะ
โอ้โห
พี่นัทเขาแถมมาสไลด์โชว์ปิดเกมนะครับก็เป็นไปเรียบร้อยสำหรับสองศูนย์เนี่ย
ครับ
ถ้าโชว์นะพี่แป๊กนะอยากให้รู้ว่า พื้นลื่นนะพี่เคลียร์ด้วย
<laughs> โอเคครับสุดยอดมากเลยครับบุกเขาบุกมันมาบุกกันมันจริงๆ
โอ้โห Son of John Wick
เน้นเน้นบุกบ้านนะเนี่ย
Victory ครับสำหรับทีม
victory
เอ่อ Smith Angel นะฮะนำเข้าไปในรอบ final สำหรับสายล่างนะครับผม โอ้โห จอห์นวิกฉันวิกหลุดเลยหัวล้านเลยไงเนี่ยกระจุยอย่าลืมนะครับปั๊บเลี้ยงข้าวผมด้วยนะครับผม <laughs> ก็ผมบอกไงว่าถ้า
อืมกระจุยกระจายเลยฮะ อะไรผมเชียร์ผมพี่ผม
จอห์นวิกชนะเลี้ยงข้าวผมสมิธแองเจิลชนะก็เลี้ยงข้าวผมไงเออนี่แหละ
อ๋อ อืม
ยุติธรรมเชื่อผมผมเรียนมาผมเรียนมา
ผมเรียนมา
ผมเรียนมาผมเรียนมาเอาละครับก็หมดไปแล้วสำหรับสายล่างคู่แรกนะฮะรวดเร็วเดี๋ยวเราลองทันใจเหมือนเหมือนกับเหมือนกับ
ครับผม ทันใจ
Delivery
เออส่งถึงบ้านเลย
อ่า ก็สนุกสนุกกันนะครับเพราะว่าเป็นเกมที่เรานะก็แบบมัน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  มิตรภาพครับ
ครับผม
เนี่ยสักพักก็จะมีเกมแพ้คนไม่แพ้พี่
เออ <laughs> อ้าว
<laughs> ก็สเปเจอร์เข้าไปก่อนเป็นเป็นรอรอบชิงสายล่างนะครับต่อไปจะดูคอแซหรือขุนพันธ์
ครับผม
จะมาผมเชื่อไหมคอแซ
<laughs> ผมคุณพัน
คอแซเพราะแคแซวิธีกูดเลยครับ
เอา เอาไปคุณโอ้โห
เออ
กาแฟครับกาแฟครับ
เอาละครับตอนนี้เดี๋ยวรอ เอ็ม ซี เราก่อนนะฮะกำลังรออยู่ครับ เอ็ม ซี สองสาวสวยกำลังรอว่าเขาจะ
อืม
สัมภาษณ์ยังไงนะ
สารภาพยังงานมา อ่ามาแล้ว
อ่ายกมือฮะ เอ็ม ซี ยกมือนะครับสงสัยจะตอบคำถามอาจารย์ครับผม
<laughs>
มาแล้ว
มาค่ะมาค่ะอะไรอย่างงี้
มาค่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพักนึงนะครับเดี๋ยว Son of John Wick จะพร้อมให้สัมภาษณ์แล้วนะครับตอนนี้ยังไม่พร้อมก็ดูหน้าตีๆสองคนนี้ไปก่อนนะฮะ
โอเค
ตอนนี้ก็บ่ายกว่าแล้วตาเราก็ยังมีแค่นี้ฮะยังไม่ตื่นนะครับผมไฟก็ ไม่ได้แรงนะแต่ก็ยังไม่ตื่นนะผมทำสองชั้นได้นะจริงๆ เนี่ยทำได้แล้วเห็นไหมแหมสองชั้นเลยนะ เออเอาละผมว่าตอนนี้ เอ็ม ซี เขาน่าจะพร้อมแล้วนะ ในการสัมภาษณ์นะครับ
โอเคครับส่งให้ เอ็ม ซี เลยครับผม
เดี๋ยวถ้าจะไงเดี๋ยวผมถ้าพร้อมเมื่อไหร่ส่งให้ได้เลยครับ เอ็ม ซี ครับ เอ็ม ซี เชิญเลยครับ เอ็ม ซี พร้อมนะครับไปเลยครับ go go go
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอาละค่ะ
ค่ะ
กลับมาแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคู่แรกในสายล่างที่แข่งขันกันเมื่อสักครู่นี้
ค่ะค่ะ
จบลงไปแล้วอีกหนึ่งเกมนะคะ กับ Son of John
ค่ะ
จอห์นวิก
Wick
จอห์นวิกอ่า
ครับ
อ๋อ <laughs> เป็นยังไงเป็นยังไงรอบนี้เป็นยังไง
<laughs>
ก็ดีครับ
เอาสนุกครับเอาสนุก
เล่นเอาสนุกครับ สร้างความสีสันให้กับสาย loser นะครับ ก็ entertain คนดูครับผม
อ๋อ พี่ได้ข่าวว่าเราอยู่ที่ตำแหน่งเดิมวันนี้สามรอบแล้วเหรอ
ใช่ครับ
<laughs>
เราจะให้สัมภาษณ์เป็นทีมแรกเสมอ
ไม่เปลี่ยนแปลง
อ่า
แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ ถือว่าน่าเสียดายเนาะแต่ว่าเออเราซ้อมกันเยอะแค่ไหนคะ
ความรู้สึกวันนี้ ค่ะ
น้อยมากๆครับ
น้อยมาก
เพราะว่าเพราะว่าอย่างบางคนก็เพิ่งได้ดิวเข้าทีมมาเมื่อตอนวันจันทร์ที่แล้ว
อ๋อจริงเหรอ
อืม
ครับผม อย่างผมเนี่ยผมก็มาวันจันทร์ที่แล้ว อย่างคนนี้เพิ่งมาเมื่อวาน
โอ้
นี่นี่คือพูดจริงหรือเปล่าคะหรือว่าเรากำลังโดนแกล้งอยู่อ๋อจริงเหรอคะแสดงว่าการฟอร์มทีมนี่สดใหม่จริงๆนะอ่า
จริง ๆครับจริง ๆครับ ครับผมเพราะว่าทีมตอนแรกมีแค่สี่คนใช่ไหมครับมีแค่สี่คนครับ แล้วผมก็เพิ่งเข้ามาวันจันทร์
เติมมาเรื่อย
แล้วก็ มีคนดึงพี่เขาเข้ามาอีก แล้วก็ออกไปคนนึงเติมคนนี้เข้ามาอีกอะไรเงี้ยครับ
อืม
ดีแสดงว่าผลในการแข่งขันเราก็พอใจเนอะเพราะว่าเราก็เพิ่งจะได้ฟอร์มทีมครบ
ค่ะ
ๆใช่ครับ
เรียบร้อยเมื่อวานเอง
ครับเอาเอาสนุกเอาเอาสนุกเอา entertain คนดูมากกว่าครับแบบเอาจริงๆจริง ๆ ผมพวกผมไม่ได้ตั้งใจจะลงแข่งตั้งแต่แรกนะฮะแล้วคราวนี้มันมันเกิดจากการที่แบบว่าพี่ผมเขาอยาก
ไปเที่ยวกันอะไรกันแล้วก็
ไปเที่ยวกันแล้วแบบว่าท้ากันอยากแข่งกันเล่นๆอะไรเงี้ย
คุยกัน
อ่า
ครับแต่ถามว่าต้องแบบหวังจะเอาสูงๆไหมไม่ได้หวังตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ
สุดยอดจริงๆ นับถือจิตใจพวกเขามากๆสำหรับ
ค่ะ
Son of John Wick นะคะ โอเคเอาไว้ทัวร์นาเมนต์หน้า
ใช่ค่ะ
ค่อยว่ากันใหม่นะคะ
อ่า
ไปเก็บเลเวลกันก่อน แต่ว่าขนาดนี้อ่ะซ้อมน้อยขนาดนี้แล้วแบบมาลงสนามได้แบบนี้ก็สุดยอดแล้วจริงๆ
ยังโอ้ใช่ค่ะ
นับถือจิตใจอันแกร่งกล้า
สู้ๆต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ โอ้โห จิตใจเขาสุดยอดเลยนะเพราะว่าแบบมาเพื่อที่จะแบบว่า
ใช่เรียกว่า
ความสุข entertain แล้วก็ในเรื่องความชอบของเขาอืม
ได้เพื่อนอ่าแล้วก็ได้ทำงานเป็นทีม
ค่ะ
สนุกสนานกันไปนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยากคุยกับผู้ชนะแล้วอ่า
อ่า
ขอเชิญทีม Smith Angel ค่ะ
Smith Angel
ยินดีด้วยนะคะ
อ่า
เชิญค่ะ
ในที่สุดเราก็ชนะใช่ไหม
เป็นยังไงคะตะกี้มีการเปลี่ยนแผนการเล่นอะไรยังไงบ้างหรือเปล่าถึงได้ชัยชนะมา
ค่ะ
อืมน่าจะเป็น <laughs> ถามว่าเปลี่ยนแผนการเล่นไหมอาจจะไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่าเราค่อนข้างที่ความจริงคือเราเล่นเป็นสไตล์ของแต่แต่ละบุคลิกฉะนั้นแต่ละคนมีบุคลิกบุคลิกแตกต่าง
ค่ะ
ก็อยากจะบอกว่าคือเรามีนิสัยที่แตกต่างสุดท้ายแล้วอะเรามารวมกันได้ก็เพราะว่าทีมเวิร์ก
อ่า
พอเรามีทีมเวิร์กแล้วทุกอย่างพอเรา มันมีอะไรที่มันลงล็อกกันอะมันมันก็มันก็ดันไปด้วยกันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ประมาณนี้
อย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมีแข่งอีกทีนึงอ่านะ
เอาละ
ค่ะ
คะเพื่อแข่งหาแชมป์ของสายล่าง
อ๋อ รู้ตัวไหมเนี่ยว่าเราต้องไปแข่งอีกรอบนึง
<laughs> เหมือนรู้สึกว่าจะได้เป็นแชมป์อะค่ะ
อ๋อ เอาสิ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราส่งใจช่วยแล้วกันโน้ตสู้ๆค่ะ
ชอบมาก ค่ะ
ในรอบต่อไป
ก็ก็อยากจะบอกว่าในสนามแข่ง
ค่ะ
เราเป็นศัตรูกันใช่ไหมคะ แต่ข้างนอกสนามคือเราเป็นมิตรภาพกันนะคะทุกคน โอเค แองเจิลโผยบิน
สุดยอด
พร้อมไป
น่ารักมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทีมนี้เขาจะมีลีลามาตลอดเลยนะ
เขาจะมีท่านะเขาเรียกว่ามีท่าประจำกลุ่มของเขาน่ารักมากจริงๆนะคะ
สุดยอดจริงๆค่ะ เอาละเดี๋ยวมารอรุ้นกันเนอะว่าอีกหนึ่งรอบของเขาเนี่ยจะได้ชัยชนะในสายล่างนี้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ค่ะเราไปชมไฮไลท์เมื่อสักครู่กันดีกว่า
ค่ะ
เห็นมีทั้งแบบว่าล้มลุกคลุกคลาน
ใช่ค่ะ
ทั้งลื่นล้มก็มีนะคะอ่ะไปชมไฮไลท์กันเลยดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ